สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำสบู่หัวไชเท้านะคะ ซึ่งเป็นการทดลองทำครั้งแรก อาจจะต้องปรับปรุงให้มีคุณลักษณะที่ดีขึ้น เช่นในเรื่องของความแข็งของสบู่ขณะแกะออกจากโม แต่อย่างไรก็ตาม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้แก่ผู้ที่กำลังทดลองทำสบู่หัวไชเท้าอยู่เช่นกัน หัวไชเท้านี้เราจะใช้สารสกัดน้ำนะคะ เพราะการนำหัวไชเท้ามาใช้เพื่อบำรุงรักษาผิวพรรณแบบโบราณนั้น เรานำส่วนที่เป็นน้ำมาใช้นะคะ โดยที่เราอาจจะนำมาฝาน วางบนใบหน้าหรือฝนเอาน้ำมาทา เราเอาหัวไชเท้ามาล้างให้สะอาด ปอกเปลือกออกเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อที่ผิวเปลือกนะคะ และเราใช้เครื่องคั้นแยกกากสกัดน้ำออกมานำมาใช้ได้โดยที่ไม่ต้องกรองค่ะ เครื่องมือคำนวณนี้เราจะใช้เว็บ soapcal.net นะคะ แบบนี้เราจะใช้น้ำมัน 300 กรัม superfat ที่ 8% น้ำที่ใช้นี่เราจะใช้ 38% ซึ่งเท่ากับ 114 กรัม น้ำ 38% เนี่ย เราจะแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเราจะใช้ละลายด่างโซเดียมไฮดรอกไซด์ ซึ่งเป็นส่วนที่จะนำมาผสมกับน้ำมันเพื่อให้เกิดปฏิกิริยา saponification น้ำที่น้อยที่สุดที่เราจะใช้ได้ก็คือ 25% ส่วนอีกที่เหลือ 13% นั้นเราจะใช้น้ำคั้นหัวไชเท้าแทนที่นะคะ น้ำที่เราจะใช้ละลายด่างในแบตช์นี้ก็คือ 75 กรัม ส่วนน้ำคั้นหัวไชเท้านี้เราจะใช้ 39 กรัมค่ะ ชั่งน้ำมันรวมกันเอาไว้ในภาชนะที่จะผสม ในสูตรนี้จะมี shea butter ที่มีลักษณะเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้อง เราต้องใช้ความร้อนเล็กน้อย เพื่อช่วยให้ละลายและทิ้งให้เย็นลง ชั่งสารละลายด่างเตรียมไว้ และน้ำคั้นหัวไชเท้าเตรียมเอาไว้ต่างหาก เทสารละลายด่างลงในน้ำมัน ใช้เครื่องปั่นไฟฟ้าปั่นผสมจนเกิดเป็นเนื้ออิมัลชันหรือที่เรียกว่าเทรสใช้ไม้พายช่วยคนให้เข้ากันและเพื่อไล่ฟองอากาศด้วย จะสังเกตเห็นว่าเนื้อสบู่ในช่วงนี้ไม่ค่อยเนียนยังจับตัวเป็นเม็ดๆ นั่นเพราะมีน้ำในช่วงนี้น้อยเกินไป เราจะเติมน้ำคั้นหัวไชเท้าลงไป และใช้เครื่องปั่นไฟฟ้า ปั่นให้เข้ากันดี สังเกตเห็นได้ว่า เนื้อสบู่เนียนขึ้น เมื่อเนื้อสบู่ข้นดีแล้ว ก็เติมน้ำหอมลงไป กวนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะเทลงโม กระแทกโมเพื่อไล่ฟองอากาศ บ่มไว้1คืน จากนั้นเราก็จะมาแกะออกจากโมกัน จะสังเกตเห็นว่าเนื้อสบู่ค่อนข้างนิ่ม แกะได้ยาก ที่จริงในการแกะนี่เราควรจะเอาไปใส่ในตู้เย็นแช่ช่องฟรีซสัก 15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง เพื่อช่วยทำให้แกะง่ายขึ้น แต่อันนี้เราแกะกันแบบสดๆเลย ก็จะเห็นว่า แกะยากมาก ซึ่งสูตรนี้เราเคยทำแล้วนะคะ โดยที่ยังไม่ได้ใส่น้ำคั้นหัวไชเท้าก็ไม่แกะยากขนาดนี้นะคะ ก็สามารถแกะได้สบายๆ จะเห็นว่าเนื้อสบู่นิ่มมาก จนติดโม หรือพิมพ์ สบู่กันดูนะคะ